วะ เข้าใจป่ะ คือถ้ามองว่าเป็นเงินเยียวยาหรือเงินช่วย มันในเบื้องต้นอ่ะมันดีแหละ แต่ในระยะยาวอ่ะของชีวิตในการที่ต้องดูแล ลูก4คนกับพ่อผัวคนหนึ่งซึ่งก็เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกโอ้โหกูแบบ มันเจ็บนะ แล้วคิดดูเวลาคนเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอ่ะ แล้วเวลาที่มันเกิดถึงวันที่จุดของความลำบากอ่ะมันจะนึกถึง คนที่เขารักที่สูญเสียไป จากเหตุการณ์แบบนี้ มันยิ่งเป็นเจ็บซ้อนเจ็บเข้าใจป่ะ สวัสดีค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างแวะมาดูพี่เดียไลฟ์เลยไม่ทำอะไรล่ะ สวัสดีจ้ะสงสารแม่บอกโลกดับไอ้คำว่าโลกดับนี่แม่ง ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้นะ จริงๆใครไม่เคยเจอกับตัวไม่รู้นะไอ้คำว่าโลกดับแม่งเป็นยังไงอ่ะ เป็นคำพูดที่ผมไม่ได้ฟังมานานแล้วนะคำว่าโลกดับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่ากูต้องมาได้ฟังแล้วก็กูก็ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ดูกล้องวงจรปิดแล้วมันไล่บี้แหละ กะชน นี่แหละ นะ807ใจพี่อุ้ยขอบพระคุณมากจ้ะพี่อุ้ยจ๋า พอรู้ว่าลูก4คนพ่อป่วยสงสารเลยนะ เนี่ยพอ มาทำ ในรายการโหนกระแสเราจะรู้สึกว่าโอ้โหแม่ง มันเศร้าจริงว่ะ เมื่อเช้าผมบอกแล้วว่าอยากให้พี่หนุ่มทำคดีนี้ก็พี่หนุ่มก็ทำจริงๆนะ คือสงสารเขาอะ ก็นั่นน่ะสิจะไปยังไงต่อวะ อนาคตลูกๆผมเข้าใจนะเว้ย ครอบครัวบางครอบครัว เขาอยู่ด้วยความรักกันนะ เขาอาจจะไม่มี ทรัพย์สินเงินทองอาจจะไม่ได้กินหรูอยู่สบาย แต่เขาก็มีความสุขในการเห็นหน้ากันครอบครัวนะ แม่เป็นอีกหนึ่งมุมของสังคมที่เราดูแล้วเราแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ ไม่รู้เลยพูดไม่ถูก นี่แหละเขาไม่ใช่ครอบครัวเรานะพี่ปุ๊กสวัสดีครับ พี่หนุ่มบอกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับว่าทำไมไม่ทำเรื่องของคดีแตงโม นะพี่ฝนฝนสวัสดีค่ะนะ ก็ได้ทราบใน เที่ยงวันทันเหตุการณ์อยู่แล้วนะ สวัสดีตอนบ่ายจะพี่อีท พี่มีพระแม่อีกไหมมีจ้ะ มีจ้ะ ทักมาได้เลย ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมกันมันก็ถือว่าออกไง นะ กับข้าวที่ราคาถูกอะแต่มันอยู่ที่กินกับใครเว้ย สวัสดีครับพี่แอน เข้าใจป่ะ กับข้าวที่ราคาถูกอะ มันไม่ได้สำคัญว่าอร่อยไม่อร่อยเว้ยมันอยู่ที่กินกับใคร จะถูกจะแพงมันกินกับใครอะใช่ป่ะ เรานี่แม่งฟังแล้วเหรอ ไปไม่เป็นเลย จริงๆไปไม่เป็นกลัวหลุดจริงๆคดีนี้ พอถึงเวลาผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์มันก็กลายเป็นว่า มันก็จะเงียบไปไง ออเดอร์ขนมเยอะค่ะ เวลาจะกินข้าวยังไม่ค่อยมีเลยพี่นอนวันละ 3-4 ชั่วโมงหนูทำคนเดียวไม่มีใครช่วยก็ขอให้ออเดอร์น้อยๆ ขอให้ขนมไม่ต้องขายเยอะมีเดือนหนึ่งสักครั้งเดียวพอจะได้มาดูฉัน ดีไหมดีไหม ลูกๆเคว้งมากนะพอเจอเหตุการณ์แบบนี้พ่อเขาทำคนเดียวน่ะ คนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่คิด นะ ลูกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่นะ เขาขอให้เจ๊มีงานน้อยๆคนสั่งขนมน้อยๆนะจะได้เข้ามาดูฉัน นะดูเร็วดีไหม <laughs> กูไม่รู้อ่ะ กูความสุขกู กูความสุขกูให้เจ๊มันทำขนมน้อยๆเพื่อจะมาดู <laughs> ดูเร็วคุณย่าคุณย่าขอบคุณค่ะ คุณย่า คุณย่ากูไม่สนใจพวกมึงหรอกกูให้ดอกไม้มันก่อน เดี๋ยวไม่มีข้าวกินใช่ไหม งานเยอะๆละดี นะ ขอให้คุณย่ากับพี่ JSK มีความสุขนะคะ เรากำลังจะ สำเร็จ ตัวกลมบอกแชร์แล้วโอ้ดีมากขอให้พี่ตัวกลมถูก3ตัวตรงๆมีแต่ความสุขความเจริญ นะ กฎหมายแม่งจะเอาผิดได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย ไม่รู้จะเอาผิดได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยกฎหมายเนี่ย กฎหมายเอาผิดไม่ได้ประกันไม่ก็ไม่จ่ายอีกโอ้ย อะไรวันนี้ สวัสดียามบ่ายจ้า ดูแล้วก็สลดใจนะ <sighs> ประเทศไทยนะมันจะมีช่องโหว่ให้กับคนมีเงินตลอดเวลา ประกันตัวก็อึ้งแล้วผมยังอึ้งอยู่เลยอะไรของมันวะ แม่ง เป็นพวกกูขับแล้วเป็นแบบนี้เดี๋ยวตายกูเรียบร้อยเลย ป่านนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดกูติดคุก นะเข้าไปอยู่ก่อนเลย มีแต่คนขับรถได้คนขับรถเป็นน้อยเหลือเกิน ดูจากโหนกระแสถอนหายใจบ่อยมากเห็นไหม คนรวยทำอะไรก็รอดเงินถึง เนี่ย จะบอกว่าพวกเราพูดแบบนี้เหมือนดูถูกกระบวนการยุติธรรม จะไม่พูดได้ไงเขารู้สึกกันจริงๆอ่ะ คนถ้ามันไม่รู้สึกนะเว้ยมันไม่พิมพ์อย่างนี้หรอกมันรู้สึกคล้ายๆกันแหละ กลัวจะหลุด พี่ต่างสวัสดีครับนะ แต่ก็ต้องขอบคุณพ่อของ ไอ้คนขับรถนะทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ เขาก็ไปถึงที่วัดเร็วมากเยียวยาเร็วมากเหมือนกันนะพี่โอเปิ้ลสวัสดีจ้า เขาก็เยียวยาเร็วมากนะ กดหัวใจให้แล้วจ้าพี่โอ 2,500 เลยเหรอโอ้โห นะ แม่แบงค์เลเตอร์ล่าสุดก็รับเงินเรียบร้อยนะก็ใช้ให้เป็น นะใช้ให้เป็น คดีหนักขนาดนี้ยังให้ประกันตัวก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ติดคุกความสำนึกก็ไม่มี จริงๆนะ คือบางครั้งอ่ะมันก็ต้องถูก เข้าไปสู่กระบวนการบ้างนะเว้ยฮะ แต่พอสุดท้ายก็ จบตามโรงเรียน นะจบ สงสารคุณพ่อเขานะ จริงๆกับฟังแล้วมันก็เศร้าจริงๆนะผมพูดผมยังเศร้านะพี่ออมสินบดีจ้ะ หายไปนานเลยนะบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกูเองนะเนี่ยอีเจ๊ออมสินเนี่ย นะ คือแบบ เห็นแล้วก็ นะ คือยังไงก็แล้วแต่อยากจะให้ พี่ขวัญไปเลยครับพ่อแม่ของคนที่กระทำอ่ะ นะ ส่งเสียเด็กทั้ง4คนเนี้ยให้มัน รอดฝั่งอ่ะพูดตรงๆต้องใช้คำว่ารอดฝั่งนะ ไปรับลูกก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาฟังจ้า สวัสดีครับพี่จินค่ะนะ ส่งเสียเขาให้ มัน รอดอะนะ หดหู่นะชีวิตคนเรามันหาเช้ากินค่ำก็จริงอ่ะ คนน่ะ เวลามันดิ้นรนน่ะ มันมีไม่กี่สาเหตุหรอก คนขยันดิ้นรนเพราะอะไรมันทำเพื่อคนที่มันรัก กับการที่จะสร้างครอบครัว นะ เขาถึงบอกใจกลางเมืองไว้นะฮะ แล้วยิ่งดู กล้องวงจรปิดเศร้านะ BM นั่นก็อีกใช่ไหมได้ข่าว BM นี่ไม่รับผิดชอบเลยนะ ไม่ได้ผิดชอบเขาเลยนะ พี่พิมพ์สวัสดีครับ คือบางครั้งเนี่ย เพราะกฎหมายบ้านเราอะเรื่องของเรื่อง พี่คิดว่าคดีจะออกมาในรูปแบบไหนผมดูแล้วถ้าเกิดปล่อยตัวไปแบบเนี้ยเดี๋ยวก็เคลียร์นู่นเคลียร์นี่อัดนู่นอัดนี่แม่งไม่ติดคุกหรอก คดีเงียบก็เงียบเลยไง แต่สิ่งที่ผมอยากให้เขาทำนะตอนนี้เลยคือ ผมอยากจะให้เขาทำยังไงก็ได้อะให้เด็กทั้ง4คนเนี้ย มันจบการศึกษาไง นะ สวัสดีครับพี่วีเจวินิตครับนะเข้าใจป่ะอยากให้เด็กมันจบการศึกษา เพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่พ่อเขาอะที่ต้องออกจากบ้านตลอด13ชั่วโมงต่อวันเพื่อทำงานเนี่ย ก็หวังจะให้ลูกได้เรียนที่ดีได้กินได้ใช้ ผมเชื่อนะ เจ๊อุไรวันสวัสดีครับนะ แต่คนพวกเนี้ยตอนที่เป็นกระแสแบบเนี้ยทุกอย่างดีหมดแหละ แต่พอ กระแสเริ่มหาย เชื่อไหม ทุกอย่างแม่งตาลปัตรเลยนะเสียงเพราะนะครับผมเคยเป็นดีเจมาก่อนพี่ เดียเคยเป็นดีเจมาก่อนพี่วินิต แต่เสียงผมก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วพี่ เสียงมันมีเอ็กโค นะ เหนื่อยสิแม่งเลี้ยงตั้งหลายคนจริงๆเลี้ยงหลายคนมันเหนื่อยอยู่แล้ว พี่คิดดูนะเว้ย มี6ปากอะรอพี่อยู่คนเดียวอะ วันวันหนึ่งมันต้องทำงานขนาดไหนมันต้องรอคือการเป็นไรเดอร์มันก็ไม่ได้แบบโชคดีกันทุกคนนะเว้ยพี่ พี่รู้ว่าเหตุผลในการที่เขารับงานและต้องอยู่ในละแวกแถวบ้านเพราะอะไร เพราะมันจะ save เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าน้ำมันต้องบอกแบบนี้ค่าน้ำมันกับค่าโสหุ้ยนะ ฉะนั้นยิ่ง จำกัด เส้นทางการวิ่ง นะขอบคุณกับพี่วินิตขา นะ จำกัดเส้นทางการวิ่งเนี่ย มันยิ่งทำให้งานเนี่ยมันถูกบีบคอสลงมาเยอะมากนะพี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่เบิร์ดขาพี่เท็ดดี้สวัสดี เข้าใจป่ะพอมันถูกบีบลงมาให้น้อยมากเนี่ย ตัวเลือกมันยิ่งน้อยลงไปการหารายได้มันก็ยิ่งน้อยลงไปอีก เข้าใจไหม มันเป็นแบบนี้เว้ย เพราะถึงบอกว่าวันวันหนึ่งอ่ะเขาจะต้องหาเงินวันเท่าไหร่อ่ะ นี่พี่อย่าลืมคิดว่าตอนไอ้ที่กินรายวันนะ ที่ต้องให้ลูกไปโรงเรียน4คน อาหารที่บ้าน คำถามคือแล้วช่วงที่ต้องจ่ายค่าเทอมอีกอะโอ้โห พี่ว่าครอบครัวเนี้ยเขาจะต้องประหยัดกันขนาดไหนวะ ผมถามแบบนี้เลยพี่ว่าครอบครัวเนี้ยเขาจะต้องประหยัดกันขนาดไหน ขอบคุณมากจ้ะพี่บินิจจ๋า นะ มันเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่ในรายการโหนกระแส วันนี้ที่เอาภรรยาของไรเดอร์มาออก จริงๆนะ คือถ้ามองกันแบบถ่องแท้มองกันแบบให้มันลึก ลึกลงไปอ่ะ มันคือสิ่งที่ผมพูดจริงๆนะเว้ยพี่ว่าวันเนี้ย ต้องมีเงินเนี่ยให้ลูกไปโรงเรียนทุกวันอ่ะสมมุตินะ600 บาท600 บาทนี่แม่งแบบ600 บาทของคนไม่เท่ากันนะ600 บาทของเดียคือเงินที่ซื้อดอกไม้ไหว้พระซื้อน้ำซื้อน้ำแดงตอนเช้า แต่600 บาทของพี่ไรเดอร์คนนี้อาจจะเป็นทั้งหมดของ1วัน ของครอบครัวเขาก็ได้นะเว้ย ใช่มันขยันจริงๆอ่ะ ผมรู้จักก็มีพี่มานพนี่แหละแกก็เป็นไรเดอร์ คือสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะไรเดอร์ยิ่งพุ่งตรงนะพี่ ตัว cost ตัวเปอร์เซ็นต์มันเริ่มลดลงไง แล้วผมเชื่อว่าพี่เขาเลือก Lalamove ป่ะเขาขับ Lalamove ใช่ไหม หรือโรบินฮูดวะโรบินฮูดหรือ Lalamove นะ ผมไม่มั่นใจ พี่ไรเดอร์ แพนด้าใช่ป่ะ ใช่วันละ600ไรเดอร์ใช่ป่ะ ฟู้ดแพนด้า ผมว่านะถ้าเราเช็คกันจริงๆผมว่าฟู้ดแพนด้าน่าจะเป็น อีกหนึ่งบริษัทที่ให้ผลตอบแทนสูง พี่เขาถึงขับไง พี่วิจิตราสวัสดีครับ เขาน่าจะมีประกันชีวิตอยู่นะคะพี่ ขับไรเดอร์เลี้ยง6ชีวิตจะมีปัญญาอะไรไปซื้อประกันชีวิตพี่เดี๋ยวถามพี่หน่อย ผมไม่ได้ดูถูกนะเว้ย แต่ผมเชื่อว่าคนซื้อประกันชีวิตซื้ออยู่2อย่าง อย่างแรกคืออะไรป่ะซื้อเพราะอารมณ์ กับ2ซื้อเพื่อจะป้องกันและดูแลแบรนเนตตัวเองแต่คนที่หาเช้ากินค่ำเรื่องประกันชีวิตคือเรื่องที่เขาไม่เคยคิดถึงพี่ แต่ประกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุไม่แน่อาจจะมีประกันคุ้มครองเรื่องของ มอเตอร์ไซค์อาจจะมี ดูแล้วทุกข์พี่ทุกข์จริงเดี๋ยวไม่ได้โกหกอย่างที่พี่เห็นแหละ ผมดูแล้วผมทุกข์ ผมสงสารเขาพรบได้จ้ะพรบได้พรบที่ซื้อคุ้มครองของมอเตอร์ไซค์อะได้อย่างแรกเลย นะ คือเราดูแล้วเราสงสารเขาอะ ผมเป็นคนแบบนี้นะคือแบบ คนที่หาเช้ากินข้ามจริงๆอะเรื่องประกันชีวิตไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอกพี่เขาไม่ได้สนใจ พี่เชื่อเดี๋ยว นะ ฉะนั้นคือ ยากมาก นะ แอปบางแอปจะมีประกันให้แต่ไม่แน่ใจว่าแอปนี้มีไหมอันนี้ก็ต้องดูนะแต่ผมคิดว่านะ ถ้าเป็นผู้บริหารของทางแพนด้าเนี่ยเขาก็น่าจะช่วยนะ แล้วคิดดูนะ มันจะไม่ช็อกได้ยังไงวะ เพิ่งออกจากบ้านตอน 11 โมงกว่า ขอบคุณมากจ้ะแม่ โหแม่กูกดมา 3.6K เลยเว้ยแจ่มมากเลยแม่นะ ผมว่า มันสะเทือนใจตรงที่เพิ่งออกจากบ้านตอน 11 โมงกว่าได้งานแรกแล้วเมียมารับรู้ว่าสามีตัวเอง ออกจากบ้านไม่ถึงชั่วโมงแล้วเสียชีวิตเว้ย แม่งอย่างที่เขาบอกอะ เหมือนโลกมันดับอะ จริงๆนี่ไม่ใช่กฎหมายไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย จริงๆนะเหมือนโลกมันดับอย่างที่เขาบอกอะ มันเห็นแล้วมันนะ ผมถึงบอกว่าผมอยากให้พี่หนุ่มทำเรื่องนี้ในรายการโหนกระแสและพี่หนุ่มก็ทำมาดีเลยดีจังเลยอะ ไม่มากก็น้อยนะ ผมว่า หลังจากที่ออกจากโหนกระแสไปแล้วอะ น่าจะมีคนอะ ได้เห็นแล้วก็อาจจะมีการช่วย เหลือครอบครัวเขานะ ใครจะมาบอกกูว่าเดียเดี๋ยวก็ไปเปิดทุนการศึกษาเดี๋ยวเขาเปิดกองทุนเปิดไปเลย เปิดไปเลยกูจะโอนเงินไปช่วยด้วย ขอให้ครอบครัวนี้เปิดเถอะกูจะโอนเงินไปช่วยด้วย กูสงสารเด็กๆสงสารเด็ก4 คนนี้ จริงๆ คือถ้าเกิดมันขาดพ่อไปแล้วอ่ะก็ขอให้คนที่ เป็นคนไทยในประเทศนี้เป็นพ่อแทนน้องมันน่ะ คิดแบบนี้นะ เพราะตัวแม่เองก็เคว้งตัวลูกเองก็พี่ว่าเด็กมันจะคิดยังไงวะ เจมีนมาดี เด็กมันจะคิดยังไงวะว่ามันจะใช้ชีวิตยังไงมันจะเรียนต่อไหมนู่นนี่นั้นใช่ป่ะ ใช่ป่ะ บอกหดหูเว้ย จริงๆถ้าเกิดครอบครัวนี้เปิด รับนะกูจะโอนคนแรกเลยฮะ สงสารมัน สงสารมาก ต้องใช้คำนี้เลยสงสารมาก จริงๆนะ โคตรสงสารเลย นี่คือเรื่องจริง มีหลายครอบครัวค่ะที่พบประชากรรมลำบาก เข้าใจ ว่ามันมีหลายครอบครัวคงไม่มีครอบครัวนี้ครอบครัวเดียว นะแต่เดียกำลังจะบอกว่าที่เดียพูดแบบนี้ พี่จำเข้าใจก่อนนะในครอบครัวคนอื่นนะผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะมีแย่กว่านี้หรือจะอะไร แต่ในเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่ผมรู้สึกว่า มันไม่น่าเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากคนมีเงินแล้วแม่งก็เสือกมีอารมณ์ไง ความสูญเสียมันทำให้ผมเห็นชัดจนผมรู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ ใช่ป่ะ มีคนเอาเงินมาฝากให้ครอบครัวนี้แล้วใช่ไหม ก็ดีนะมหาลัยหรือโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่อ่ะก็ให้ทุนไปเลยหมดเรื่องก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขา ได้ มีส่วนหรือมีสิ่งในการได้รับ support เขาจะเดินต่อไปได้นะ เข้าใจป่ะ เขาคงน่าจะเดินต่อไปได้เดี๋ยวเชื่ออย่างนั้นนะ คือสามารถทำโดยที่ อ่ะกูไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของค่าเทอมลูกแล้ว เสียงแปลกๆเพิ่งหายหวัด เป็นมาตั้งหลายวันแล้วเพิ่งหายเคสนี้อยากให้คุณการมาช่วยมากนะเพื่อความยุติธรรม เรื่อง มันไปถึง ในคดีแล้วพี่มีน นะกันคงไม่ต้องมาทำหรอก นอกจากถ้าเกิดทาง ครอบครัวของ ตัวของคนขับเนี่ย นะไม่มาเยียวยาไม่มาแยแสเลยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่ พอถึงเวลาเสร็จพ่อแม่ของทางคนขับเนี่ยเขามาดูแลเลยอะไรเลยก็ คือถ้าเกิดมองในเจตนา ก็ถือว่าเป็นเจตนาที่ดี เข้าใจป่ะถ้ามองในเจตนาก็เป็นเจตนาที่ดีที่มารับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดมองดีๆก็คืออยากจะให้คนขับอะนะให้เขามาขอขมายิ่งดีใหญ่ อาจารย์ไลฟ์สดอยู่ครับพี่เข้าไปบอกอาจารย์ให้อาจารย์เบียร์ลงก่อนเพราะว่าพออาจารย์เบียร์ลงคนจะมาดูผม ไปบอกอาจารย์บอกเดียบอกให้ลงแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวพอ4 โมงให้อาจารย์ไลฟ์ใหม่ <laughs> อาจารย์คงงงนะ นี่ไอเดีย มึงให้กูลงไลฟ์เพื่อจะเอาคนดูของกูเนี่ยมาดูมึงเนี่ยนะ ดูเลวไหม นี่แหละเขาเรียกว่าอกตัญญูเป็นยังไง นี่แหละกูนี่แหละตัวอกตัญญูเลย นะ อกตัญญูแบบชัดเจน กูก็ว่าโดนด่าก่อนจ้า โดนด่าก่อนจ้า นะ โอ้โห พี่ เสื้อเนี่ย จัดมาสีแดงโคตรเยอะเลย คนสั่งสีแดงจะใส่ตรุษจีนกันใช่ไหมเยอะมากเลยว่ะ นะ ไปบอกกูก็โดนด่าฉ่ำมาสิ แหม คนสั่งสีแดงเต็มเลยเว้ยขอไป PK กับอาจารย์เลยไป PK กับอาจารย์ ไม่แตกต่างกับกูไปออกรายการโหนกระแส ไม่แตกต่างจ้า ฮะลากกูไปตาย กูโดนด่าอีก PK แล้ววะ กูโดนหนักเลย เนี่ย คนสั่งสีแดงเยอะมาก จริงๆ เยอะเลยอ่ะ จริงๆ แปลว่าจะใส่ตุจีนกันใช่ไหม จะใส่ตุจีนกันใช่ไหมถึงสั่งสีแดงกันเนี่ยใช่350 บาท สีแดงนี่มีเฉพาะเทศกาลนะ จะเน้นไปทางสีขาวสีดำเนี่ย ไม่ต้องยืนข้างหน้า ให้ใครเห็นเพราะกำลังใจที่เป็นคือคนข้างหลัง เนี่ยคนหลังเบียร์ เนี่ยคนสั่งสีแดงเต็มเลยอ่ะ แล้วก็มีข่าวดีนะ คนที่สั่งเสื้อไว้อ่ะ ผมจะบอกให้ว่าผมเก็บเป็นไอ้นี่นะ record ไว้ เพราะผมให้เขาทำบล็อกเสื้อเด็กไว้แล้ว